กางพระนครจับมือหนุ่ม
พาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดพร้อมหาของอร่อยที่งานวัดภูเขาทอง ทั้งพาลอยเทียนตามวันเกิด ขอความมั่นคง ขอความมั่นคงที่หลวงพ่อบามิยัน เสริมมงคลชีวิตที่หลวงพ่อโต ที่วัดสระเกศและยิ่งมีเพื่อนเขาอีกคนมาด้วยก็สนุกคูณ2ไปอีก วันนี้เราก็มีหนุ่มทีมแล้วก็ไอติมมาเดินเล่นที่งานวัดกับกางพระนครค่ะ ตัวจริงทั้งสองคนเนี่ยน่ารักแล้วก็ friendly มากๆทำบุญเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งกลับเพราะว่างานวัดเขายังมีของอร่อยมาให้พวกเราเดินกินกันอีกนะแล้วลองนึกภาพดูสิทุกคนเราที่เพิ่งมางานวัดภูเขาทองครั้งแรกหนุ่มๆของเราก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน งานนี้เครื่องดื่มชูกำลังต้องเข้าพวกเราแล้วล่ะค่ะ
เคยมาวัดไหมเคยมาวัดนี้ไหมสระเกศ
ผมเคยมาเคยมาผมเคยมา
ปีไหน
เคยมาปีที่แล้วมั้งถ้าจะไม่ผิดเคยมาปีหนึ่งอะ
สนุกไหม
สนุกแล้วก็แบบมันมีความของขายเยอะ แล้วก็ของแต่ละอย่างที่ไปขายเหมือนเขาไม่ค่อยซ้ำกันไง
ไม่เคยมางานวัดเลย อันนี้ขอพูดตามตรงนะครับ โดยเฉพาะที่นี่ผมยังไม่เคยมา
นี่ก็เลยปิ๊งไอเดียมาแข่งกันหาของอร่อยในงานวัดภูเขาทองคนละ 5 อย่างไปเลยค่ะ เอาสิงานนี้ใครจะเป็นเซียนหาของอร่อยในงานมากกว่ากัน
อยากรู้ใช่ไหม ถ้าอยากรู้เนี่ยก็ต้องรอติดตาม EP ต่อไปนะทุกคน มาดูกันว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ และบทลงโทษของเราจะเป็นอะไรต้องรอติดตามเลย